อันที่จริงที่บ้านของตู่มีเครื่องตัดไฟอัตโนมัติอยู่แล้ว ถ้าไฟฟ้ามีการลัดวงจรเมื่อไร เครื่องนี้จะตัดไฟทั้งบ้านทันที แต่เผอิญเครื่องตัดไฟเสีย พ่อต้องไปธุระต่างจังหวัด จึงยังไม่มีเวลาแก้ไข แต่พ่อก็บอกให้ทุกคนในบ้านรับรู้ เมื่อเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น จะได้แก้ปัญหาได้ทัน น้าพยอมมีอาการชาที่แขน เพราะถูกไฟดูด ตู่ตัดสินใจพาน้าพยอมไปหาหมอ ตาวพาน้าพยอมไปนั่งรอที่หน้าบ้านก่อน พี่ปิดบ้านแล้ว จะออกไปเรียกแท็กซี่ ตู่รอบคอบมาก ดึงปลั๊กตู้เย็นออก ปิดประตูหน้าต่าง ใส่กุญแจบ้านเรียบร้อย ก่อนจะออกไปเรียกรถแท็กซี่ พาน้าพยอมไปคลินิกที่อยู่ใกล้บ้านที่สุด คุณหมอดูอาการของน้าพยอมแล้ว บอกว่าไม่เป็นอะไรมาก วันนี้ให้นอนพักไม่ต้องทำอะไร นวดแขนด้วยยาที่สั่งให้ พรุ่งนี้อาการคงดีขึ้น แล้วคุณหมอหันมาพูดกับตู่ หนูเก่งมาก คุณหมอชม ตัวแค่นี้แก้ปัญหาอย่างมีสติ ไม่ตื่นตระหนก พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหลาย มีทั้งคุณและโทษ อย่าประมาทเป็นอันขาด พัดลมที่มีเสียงดังผิดปกติ มีกลิ่นไหม้ หรือหยุดหมุน แต่มีเสียงคราง ให้รีบดึงปลั๊กออกทันที เวลาดึงปลั๊ก อย่าดึงที่สาย ต้องดึงที่ตัวปลั๊ก แล้วสังเกตดูด้วยว่า ปลั๊กแตก สายไฟขาดหรือเปล่า ถ้าเจออย่างนี้ต้องรีบเปลี่ยนทันที แล้วอย่าใช้มือเปียกน้ำจับเครื่องใช้ไฟฟ้าเป็นอันขาด อย่างที่น้าพยอมทำ เพราะเราไม่รู้ว่าเครื่องเสียแล้วจะมีไฟรั่วออกมาเมื่อไร เมื่อน้าพยอมป่วยอย่างนี้ สองคนพี่น้องต้องช่วยตัวเอง ตู่บอกให้น้าพยอมรอที่ร้านหมอ ตู่กับตาว ดูหน้าต่อไปนะครับ จะเดินไปตลาด ไปซื้ออาหารมาให้พอรับประทานกันทั้งวัน แล้วจะกลับมารับน้าพยอมกลับบ้าน จากร้านหมอไปตลาดค่อนข้างไกล แต่ตู่รู้จักทางลัด ถ้าเดินเข้าซอยนี้ก็จะย่นระยะทางไปตลาดได้ พอจะเดินเข้าซอย ตู่กระตุกมือตาวให้หยุด แล้วชี้ให้น้องดูรถตู้ที่จอดอยู่กลางซอย2 คัน ทำไมล่ะพี่ตู่ ตาวสงสัย ซอยนี้เปลี่ยวนะ มีแต่รั้วบ้านไม่มีร้านค้าเลย ถ้าเราเดินผ่านไป แล้วคนในรถเปิดประตูลงมาลากเราขึ้นรถ ก็ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครมาช่วยได้ เอาเราไปขายที่ไหนก็ไม่รู้ เดินถนนใหญ่ดีกว่า ไกลหน่อย แต่ปลอดภัย ตาวพยักหน้าเห็นด้วย สายแล้ว ผู้คนจอแจขวักไขว่ รถเริ่มเต็มถนน ตู่จูงน้องข้ามอย่างระมัดระวัง มองขวามองซ้าย ก่อนข้าม เมื่อมาถึงอีกฝั่งถนน ตู่พาน้องขึ้นขอบถนน โดยหลีกเลี่ยงการเดินตัดหน้ารถ หรือผ่านหลังรถคันที่กำลังติดเครื่องอยู่ เพราะคนเดินจะไม่รู้เลยว่าคนขับจะเดินหน้าหรือถอยหลัง ถ้าเดินผ่านในระยะกระชั้นชิด อาจถูกรถชนได้ การเดินในที่สาธารณะ ตามหลักการแล้วเราต้องเดินชิดขวา เพื่อจะได้เดินไปในทิศทางเดียวกัน ไม่เกะกะขวางทางซึ่งกันและกัน ต้องหมั่นกวาดตาดูให้รอบตัว ไม่ใช่มัวแต่ก้มหน้าก้มตาเดิน มิฉะนั้นอาจเกิด ไปหน้าต่อไปนะครับ อุบัติเหตุโดยไม่ตั้งใจ ตาวยังเป็นเด็กจึงขาดความระมัดระวังตัวอีกมาก มีอยู่ช่วงหนึ่ง ตู่หยุดทักทายเพื่อนที่เดินผ่านมา ตาวเดินล่วงหน้าไปก่อน พอตู่หันกลับมาอีกที ตาวกำลังจะเดินตัดหน้าคนแบกกระสอบข้าวสารในระยะกระชั้นชิด ทั้งสองฝ่ายต่างไม่มีใครดูใคร ถ้าชนกันจะเกิดอะไรขึ้น ตู่ตะโกนเรียกชื่อน้องเสียงดังลั่น จังหวะที่ตาวหยุดกระสอบข้าวใบนั้นก็เฉียดหัวตาวไปอย่างหวุดหวิด ตาวตาโตด้วยความตกใจ เกือบเป็นกล้วยทับไปแล้ว ตาวหัวเราะเสียงสั่นๆ เหมือนปลอบใจตัวเอง ตู่พาน้องไปซื้อโจ๊กเจ้าอร่อย แล้วสองคนพี่น้องก็เวียนเข้าร้านนั้น ออกร้านนี้ เพื่อซื้ออาหารและขนมให้ตนเองกับน้าพยอมได้รับประทานเพียงพอทั้งวัน สองคนพี่น้องหอบของพรุงพรังขึ้นรถรับจ้างมาแวะรับน้าพยอมที่คลินิกก่อนเข้าบ้าน ทั้งตู่และตาวช่วยกันจัดอาหารและยาดูแลน้าพยอมอย่างดี เหมือนกับที่น้าพยอมเคยดูแลพวกตนมา ตู่ยกสะพานไฟขึ้นเพื่อให้เครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดอื่นๆทำงาน ตู้เย็นไม่มีอันตรายแล้ว เพราะถอดปลั๊กออก สามารถเปิดหยิบของในตู้เย็นได้ แต่การแก้ปัญหานั้นคงต้องรอพ่อกับแม่ที่จะกลับมาบ่ายนี้ ถึงแม้จะเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นหลายอย่างในวันเดียว แต่ตู่ไม่นึกว่านั่นเป็นเหตุร้ายที่น่ากลัว แต่กลับรู้สึกตัวพองอย่างไรไม่รู้ ภูมิใจที่สามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้ ดูแลสมาชิกในครอบครัวแทนพ่อและแม่ได้ เหมือนกับตู่ก้าวกระโดดจากเด็กชั้นป.5 ไปเป็นหนุ่มชั้นม.5 เลย อะไรไม่สำคัญเท่ากับที่ตาววิ่งเข้ามากอดแล้วพูดว่า เวลาตาวอยู่กับพี่ตู่ ตาวรู้สึกปลอดภัยจังเลยค่ะ ถ้าทุกคนดำรงชีวิตด้วยความมีสติ รู้จักสังเกตสิ่งรอบตัว ใส่ใจวิธีการป้องกันตัว ไม่ประมาท มีความรอบคอบ อย่าพูดแต่คำว่าไม่เป็นไร ไม่ว่าจะอยู่ที่ใด หรือไปที่ไหน ก็จะมีแต่ความปลอดภัย ดูหน้าต่อไปนะครับ